ประวัติความเป็นมาของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามมาตรา สี่สิบหก ได้กำหนดให้มีส่วนราชการไม่สังกัดสำนักงานนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง เรียกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับกิจการพระพุทธศาสนา ส่งเสริมพัฒนาพระพุทธศาสนา และการดูแลรักษาศาสนสมบัติตามกฎหมาย ว่าด้วยคณะสงฆ์ และอำนาจหน้าที่ตามกำหนดไว้ในกฎหมาย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นหน่วยราชการระดับกรม ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และได้มีการตราพระราชกฤษฎีกา การโอนกิจการบริหาร อำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ รวมทั้งให้โอนบรรดากิจการทรัพย์สิน งบประมาณ หนี้ สิทธิ ภาระผูกพัน ข้าราชการ ลูกจ้าง และอัตรากำลังของกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนของกรมการศาสนา มาเป็นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งพระราชกฤษฎีกา โอนกิจการบริหาร และอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โครงสร้างส่วนราชการของสำนักงานพระพุทธศาสนาที่กำหนดขึ้น ขาดหน่วยงานในระดับพื้นที่ที่จะรองรับการกระจายอำนาจงานจากกองงานต่างๆในส่วนกลาง ดำเนินการตามนโยบายการกระจายอำนาจของรัฐบาล จึงเป็นปัญหาที่จะทำให้ไม่สามารถพัฒนากิจการพระพุทธศาสนาและสนองงานคณะสงฆ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจงานในส่วนภูมิภาคที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามีปริมาณกว้างขวางทั้งตำบลหมู่บ้านของประเทศไทย เพราะประชาชนชาวไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือพระพุทธศาสนา พระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชน เป็นผู้เผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของประชาชนในชาติ พระภิกษุสามเณร ได้กระจัดกระจายอยู่ในทุกตำบลทุกหมู่บ้านทั้งประเทศไทย เหล่านี้คือภารกิจของสำนักงานพระพุทธศาสนาในการประชุมสัมมนาเรื่องนโยบาย วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่พุทธมณฑล ซึ่งการประชุมประกอบด้วย กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะหน เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด ข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีมติร่วมกันว่าควรจัดตั้งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขึ้นในทุกจังหวัด เพื่อการปฏิบัติงานด้านพระพุทธศาสนา และสนองงานคณะสงฆ์ในจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจึงถูกประกาศตั้งขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค ตามกฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดไว้ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์และรายงานข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อกำหนดนโยบายในระดับจังหวัด รวมทั้งเสนอแนะแนวทางแก้ไข สอง ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายแผนงาน โครงการของหน่วยงานในความดูแลของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด รวมทั้งรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นทราบ สาม ส่งเสริมดูแลรักษาและทำนุบำรุงศาสนสถาน ศาสนวัตถุทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งดูแลรักษาและจัดการวัดร้าง และศาสนสมบัติกลางในส่วนของจังหวัด สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และแหล่งภูมิปัญญาของชุมชน รวมทั้งส่งเสริมให้มีศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของจังหวัด ห้า ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และด้านพุทธศาสนศึกษา รวมทั้งดูแลและควบคุมมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดภายในจังหวัด ให้มีผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และพัฒนาบุคลากรทางพระพุทธศาสนา หก รับสนองงาน ประสานงาน และการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ ตลอดจนดำเนินการตามนโยบายและมาตรการในการคุ้มครองพระพุทธศาสนา เจ็ด ส่งเสริมและประสานการดำเนินงานในการปฏิบัติศาสนพิธี และกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แปด ปฏิบัติงานตามกฎหมายในความรับผิดชอบของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด หรือตามที่ได้รับมอบหมาย เก้า ปฏิบัติงานร่วมกันหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย